ลองร้องท่อนเกริ่น
ท่อนเกริ่นเพลง
ของเพลงนี้ไหมครับ
มนต์เสน่ห์เมืองสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ถิ่นเมืองช้างใหญ่ แห่งอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ ชาวกวยสถานแผ่นดิน คือกองธานินแต่โบราณกาล ช้างเผือกหลุดมา อาสาของทรงราชทาน ประเพณีร่วมกันสืบสานโบราณสถานตำนานพันปี
โอ้โหต้องตบมือให้เลยนะครับร้องเพอมากเลยครับผม
เอาท่อนเกริ่นหนูดีท่อนเกริ่น
ท่อนเกินข้างช้าง
ท่อนเกริ่นอีกท่อนหนึ่ง
ลาขอ เชิญชวน มวลหมู่มิตรพี่น้อง มาเที่ยวท่อง เมืองสุรินทร์ งามหลายปราสาทหินณแดนดินอีสานใต้ ฝึกสร้างให้ก้องโลกา เข้ามาลีทุ่งกุลา งามล้ำค่าวัฒนธรรม แสนเลิศล้ำประเพณี ขอเชิญสวนมวลน้องพี่ มาเยี่ยมดอกไม้ ยาม
สุดยอดครับผม
ฮะเอ ย
โอ้โห
ให้น้องให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
ต้องตบมือให้น้องนะครับเสียงเพราะมากเลยครับผม
ให้
เสียงเพราะมากเลย
นี่มอบเอาคะแนนให้บัวบานเอาเดี๋ยว
อ๋อมอบเอามอบคะแนน
แป๊บนึงนะ
บัวบานเขารับเป็นอยู่อันนี้รับเป็นอยู่
ให้น้องบัวบานนะโอเคครับบัวบาน
แป๊บนึงนะ
เขารับเป็นอยู่
รับหน่อย ลีลาเรา
สูงครับก่อนครับ
เอ
เออ
ครับ ครับ
อ
เสียง
เอาหนีมาเอาหนีมา แล้วคนเก่งแล้วเออ
ก็ถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ